ที่ดินเป็นของภริยา แล้วทำไมไปแบ่งทนายเขาบอกต้องแบ่งเพราะมันได้มาในระหว่างที่จดทะเบียนสมรส เอาแล้วทำไมไปหย่าเขาล่ะ เขามีเมียน้อยก็ฟ้องหย่าแล้วไปหย่าก็เจรจากันก็หย่าผมเนี่ยความผิดพลาดของศาล ศาลต้องอธิบาย เหตุฟ้องยังไม่มีเลย ตัวเองไปมีเมียน้อยแล้วมาฟ้องหย่าเมียมีคุณไม่มีสิทธิ์จะฟ้องหย่า แต่ถ้าไปยอมการไกล่เกลี่ยเพื่อให้คดียุติโดยที่ไม่ถูกต้องตามความเป็นจริงคือความอยุติธรรม ผู้หญิงต้องถูกหย่าแล้วเสียที่ดินไปครึ่งหนึ่ง จ่ายเป็นเงินสดให้เขาไป เขาผู้หญิงคนนี้ก็ถาม แล้วหนูควรจะทำยังไง ทำยังไงต่อไปได้มั้ง ทำได้อย่างเดียวทำใจ ช่วยอะไรไม่ได้ละศาลมีคนมาหาผมทุกวันแล้วครับ มาถึงบอกว่าในคดีนี้จะทำยังไงดีแล้วเป็นยังไงศาลตัดสินแล้ว มาทางไหนมึงไปทางนั้นเลยปะ มาต้องมาก่อนที่จะเป็นคดีเริ่มเป็นคดีเนี่ยครับผมจะบอกไงเราต้องทำข้อเท็จจริงให้ยุติก่อนพอยุติแล้วเราถึงดูว่าใครผิดใครถูก ถ้าเราผิด นะหรือเราถูกแล้วถ้าจะไปไกล่เกลี่ยในศาลต้องยืนบนพื้นฐานตรงนี้หลายคดีที่มีการไกล่เกลี่ย เชื่อผมไหมไม่ยุติธรรม เพียงเพื่ออยากให้จบคดี ผมก็พูดกับศาลผมก็บอก ประชุมเนติบัณฑิตผมก็พูด อย่าไกล่เกลี่ยโดยที่ข้อเท็จจริงไม่ยุติ มันจะความยุติธรรมไม่มีทางเกิด คดีเช่าสงเช่าซื้อนี่เหมือนกัน หลายเรื่องนะครับโอเคนะเอาละ เมื่อข้อเท็จจริงยุติแล้วสิ่งที่เราต่อไปคือการตรวจสอบข้อกฎหมาย อย่าว่าความโดยข้อเท็จจริง ว่าความต้องมีข้อกฎหมายนี่กลืนเราอยู่ตรงนี้เรานักกฎหมายไม่ใช่นักข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงบางเรื่องเราจะไม่เข้าใจเราจะทำคดีปั่นหุ้นถามว่าเล่นหุ้นเป็นไหมพนักงานสอบสวนบางคนบอกทำคดีปั่นหุ้นมึงเล่นหุ้นเป็นไหมไม่เป็นครับอาจารย์ถ้าไม่เป็นให้คนอื่นทำถ้าไม่เข้าใจเรื่องนั้น ทางเลือกหนึ่งศึกษามันจนเข้าใจ ประการที่สอง ให้คนอื่นทำ คดีที่ดินมีใครเข้าใจมันไม่เข้าใจเราเรียนในมหาลัยก็ประมวลกฎหมายที่ดินก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่พอมาออกมาข้างนอกที่นสรคืออะไรนส3กับนส3กนส2คืออะไรนส4คือโฉนดวันนี้มีโฉนดเพิ่มใหม่โฉนดสปก โฉนดสปกไม่ได้อยู่กับกรมที่ดินเมื่อไม่อยู่กับกรมที่ดินมันก็ไม่ใช่โฉนดแท้แต่เป็นเพียงเพื่อหาเสียงทางด้านการเมือง เพียงแต่เปลี่ยนชื่อจากสปก 4-01 เป็นโฉนดสปกเมื่อถือสปกครบ5 ปี ได้สิทธิ์ นะครับเขาก็ขอให้รับจำนองมันก็รับจำนองจริงๆมันรับไม่ได้หรอก แต่มันเพิ่มสิทธิขึ้นมาว่าถ้าสปกมันจะตกทอดแก่ทายาทที่เป็นเกษตรกร แต่ตอนนี้พอเป็นที่โฉนดที่ดินโฉนดสปกก็กลายเป็นว่าถ้าเราเป็นเกษตรกรแล้วเราจะไม่อยากทำต่อเราขายสิทธิ์อันนี้ให้กับเกษตรกรอื่นได้โดยไม่จำเป็นต้องยกให้แก่บุตรเท่านั้น เมื่อก่อนมันต้องยกให้แก่ทายาท เห็นไหมแต่สังคมไม่เข้าใจ อันนี้จะแห่ไปซื้อสปกคนจะซื้อสปกได้คุณสมบัติเบื้องต้นเป็นเกษตรกร นะ ถามว่าเราเรียนไหมเราไม่เรียนต้องไปหาข้างนอกครับ ออกมาแล้วต้องหาข้างนอกนะครับผมต้องบอกว่านักกฎหมายเขาบอก learning เรียนรู้ไม่รู้จบใช่ไหม organization learning legal professional นะเป็นเรื่องอะไร spirit of public service การให้บริการจิตสาธารณะแก่สังคม แล้ว the officer of the court เป็นเจ้าหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรม หลักการของ วิชาชีพกฎหมายหนึ่งมีองค์กรกำกับสองต้องเรียนรู้ตลอดกาล ประการที่สามต้องมีจิตวิญญาณสาธารณะที่จะให้บริการแก่สังคม และสี่ต้องถือว่าตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรม เห็นไหมครับ The officer of the court ไม่ได้แปลว่าเป็นเจ้าหน้าที่ศาลนะ ในความหมายมันคือเป็นคนหนึ่งที่ต้องรักษาความยุติธรรมผดุงความถูกต้องให้ได้ ของสังคมเนี่ยครับ หลักวิชาชีพกฎหมาย เอาละ ข้อกฎหมายต้องดู ทั้งนี้เพื่ออะไรครับ มาดูต่อไปนะครับ แล้วก็เตรียมพยานหลักฐานนะครับ ที่จะดำเนินคดี ใช่ไหมผมนึกไม่ได้บอกว่าดำเนินคดีชนะหรือแพ้ แต่เตรียมพยานหลักฐานถ้าเป็นฝ่ายถูกต้องชนะ ถ้าเป็นฝ่ายแพ้ก็ยอมรับสภาพ โดยรับโทษที่เหมาะสมนะครับ โอเค นะครับตรงนี้เราว่าไงทั้งนี้นะครับ โดยมีวัตถุประสงค์ประการที่หนึ่งก็คือเพื่อ ใช้พิจารณาเงื่อนไขในการดำเนินคดี เงื่อนไขอะไร เดี๋ยวไปดูนะครับ ประการที่สองนะครับ ประการที่สองก็ประการถัดมาก็คือ <coughs> เพราะการกระทำนั้น การกระทำนั้นเป็นความผิดตามกฎหมายหรือไม่การสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดหนึ่งเงื่อนไขสองมันผิดจริงการกระทำนั้นเป็น ถ้าการกระทำนั้นไม่เป็นความผิดก็จบ เห็นไหมเราต้องรู้ก่อนว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร แล้วประการสุดท้ายเห็นไหมประการสุดท้ายใครเป็นผู้กระทำความผิด นี่ยังไม่นี่แค่สอบสวนยังไม่เริ่มต้นคดีเนี่ยหลักคิดต้องคิดอย่างนี้นะครับ เอาละทีนี้มาดูต่อ นะครับเงื่อนไขในการดำเนินคดีนักกฎหมายต้องจำเป็นนี่ข้อกฎหมายเนื้อในของเราอยู่ตรงนี้เงื่อนไขในการดำเนินคดีเราเริ่มต้นตรงไหนเริ่มต้นตรงว่าอ่ะเหตุเกิดที่ไหน วิทยามาตรา158ให้บรรยายสถานที่เกิดเหตุรายละเอียดทั้งหลายเกี่ยวกับการทำความผิด วงเล็บ5อนุ5บุคคลสิ่งของสถานที่เท่าที่จำเลยจะพอเข้าใจได้ดี นี่ไง เหตุเกิดที่นั่นคือเขตอำนาจพนักงานสอบสวนและเขตอำนาจศาล สำคัญมากเลย นี่ผมพูดถึงคดีอาญานะ ถ้าเป็นคดีแพ่งเนี่ยฝากไว้ก่อนเผื่อผู้บรรยายอาจจะไม่ได้บอกคดีแพ่งเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องดูคือคดีนั้นเป็นคดีแพ่งสามัญหรือเป็นคดีอะไร นะครับเป็นคดีภาษีคดีแพ่งสามัญคดีครอบครัวแล้วอย่าลืมอยู่เรื่องหนึ่งคดีปกครองหรือเปล่า ถ้าคดีปกครองต้องขึ้นศาลปกครองระยะเวลาการฟ้องคดีภายใน5ปีนับแต่ทราบเหตุของการ ตามศาลปกครอง ศาลปกครองไม่เคยมีคำว่าอายุความ มีแต่คำว่าระยะเวลาในการดำเนินคดี ส่วนราชการบางแห่งชอบเอาเปรียบชาวบ้าน คดีปกครองขาด ระยะเวลาหมดระยะเวลาในการฟ้องแต่ไปฟ้องคดีแพ่งแทนเพราะอายุความในสัญญามัน10ปีแต่คดีปกครองมันต้องฟ้องภายใน5ปีนับแต่เกิดเหตุ ท่านเก็บให้ทันนะวันนี้ท่านเก็บไม่ทันนะผมเทให้หมดแล้ว เก็บให้ทัน เห็นไหมครับอ้าวกลับมาคดียาเขตอำนาจศาลเขตอำนาจการสอบสวนเดี๋ยวนี้มีพนักงานสอบสวนเยอะ DSI ปปช ปปท นะครับฝ่ายปกครองก็มี ใครเป็นผู้มีอำนาจสอบสวนประการที่หนึ่งประการที่สองรับสอบสวนแล้วขึ้นศาลที่ไหนเขตอำนาจศาลเรามักจะหลงจะลืม ข้อสอบเนี่ยเคยมีอยู่ปีเรื่องเขตอำนาจศาลแต่นานแล้ว สมมติอย่างเงี้ย เหตุเกิดที่เชียงราย ยาเสพติดหรือฆ่ากัน ตำรวจกองปราบเอามาไว้ที่กรุงเทพเอาจับตัวมาสอบสวนที่กรุงเทพเขาก็ส่งให้สำนักงานอัยการในคดีอาญาฟ้อง เพราะอยู่ในเขตนั่นสอบสวนคำถามว่าแล้วศาลก็รับไว้ถามว่าถูกหรือผิด เกือบถูก แต่จำเลยมีสิทธิอะไรขอโอนคดีกลับไปท้องที่ที่เกิดเหตุ เพราะอะไรครับหลักสิทธิมนุษยชนคุณแยกเข้ามาจากที่เกิดเหตุคดีเนี่ยมันต้องฟ้องในท้องที่ที่เกิดเหตุเพื่อให้คนในท้องที่ที่เกิดเหตุได้รู้ว่าคนทำผิดถูกลงโทษ สมัยก่อนถ้าสมัยจอมพลสฤษดิ์ ใครเผาตึกตรงไหนเพลิงไหม้ยิงเป้าในที่เกิดเหตุ นี่แอดคาราบาวเลิกแล้วไปดูที่เพลงไอ้ลูกหินน่ะ ไอ้ลูกหินน่ะ ยิง4ประหารชีวิต4ศพที่หาดสมิหลาสงขลา เพราะ4คนนี้ข่มขืนครูและฆ่าแฟนผู้ครูผู้ชายจับกดน้ำ ท่านอาจารย์ธนินทร์ กรัยวิเชียรใช้มาตรา17สั่งประหารชีวิตแล้วก็ปักเสาไว้ที่หาดสมิหลาและยิง4ศพ หลักการลงโทษท้องที่ที่เกิดเหตุ วันนี้เราไม่รู้เราเรียนไปเรื่อยๆโดยไม่รู้ว่าที่มามันมายังไงทำไมต้องฟ้องที่เกิดเหตุสังคมเหล่านั้นจะได้รู้ว่าคนทำผิดได้รับการลงโทษแล้วสังคมปลอดภัยแล้ว แต่มีข้อยกเว้นถ้าสอบสวนในท้องที่หนึ่งก็ฟ้องได้ ในกฎหมายมาตรา22ถึง24ก็บอกการฟ้องคดีต้องฟ้องในท้องที่ที่เกิดเหตุ หรือท้องที่ที่จำเลยถูกจับหรือท้องที่ที่จำเลยมีภูมิลำเนา หรือท้องที่ที่มีการสอบสวนก็ได้ หลักต้องอันแรกครับ ผมจะบอกว่าเราเรียนแบบตัวอักษรอย่างเดียวเลย เอาเขามาจากเชียงรายมาไว้กรุงเทพญาติพี่น้องเขาก็เยี่ยมลำบาก โอกาสที่จะมีผู้ช่วยเหลือก็น้อย การดำเนินคดีกับคนมันต้องคิดหลายเรื่อง มันมีคดีอยู่เรื่องเหตุเกิดที่ขอนแก่นตำรวจกองปราบเอามาทำที่กรุงเทพ ตอนนั้นผมสอนขอนแก่นคนที่ขอนแก่นถามว่าจะทำยังไงผมบอกให้ไปยื่นคำร้อง ที่ศาลอาญาขอโอนคดีกลับมาที่ขอนแก่นซึ่งเป็นคดีที่มีเขตอำนาจตั้งแต่ต้น เขาฟ้องได้ที่อาญาฟ้องได้ แต่กฎหมายให้สิทธิจำเลยจะขอโอนกลับ ไปยื่นวันโอนทนายงงเต็กเลยอัยการงงเต็กไม่ใช่ทนายงง อัยการงงเลยต้องเปิดตำราดูเฮ้ยมันโอนกลับได้เหรอได้ เห็นไหม นี่คือข้อกฎหมายเขตอำนาจศาล เห็นไหมเงื่อนไขเหล่านี้พวกเราต้องพลาวนะ ดูดีด้วย นะครับอ่ะอันที่สอง เหตุเกิดเมื่อไหร่เหตุเกิดเมื่อไหร่นั่นคืออายุความ เหตุเกิดเมื่อไหร่นั่นคืออายุความ เหมือนกับท่านจะไปดำเนินคดีปปชเนี่ยต้องถามว่าคดีปปชมันเกิดเมื่อไหร่เพราะพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันมันมีหลายฉบับถ้าก่อน60เนี่ยถ้าก่อน61 60เนี่ยมัน ต้องสอบสวนให้เสร็จภายในเท่าไหร่ใช่ไหมเอาละผมไม่เติมแต่ว่าบอกไว้นะครับอันที่สามเรามานั่งดูต่อไป มีใครเป็นผู้เสียหาย คนที่เป็นผู้เสียหายคืออำนาจฟ้องและอำนาจในการร้องทุกข์ คนที่จะฟ้องได้มันมีพนักงานอัยการและผู้เสียหาย เพราะฉะนั้นต้องวินิจฉัยได้ว่าใครเป็นผู้เสียหาย ถ้าเราเป็นฝ่ายผู้เสียหายเราก็ต้องทำให้ดูว่าเราเป็นผู้เสียหายจริงแต่ถ้าเราเป็นฝ่ายผู้ต้องหาเราก็ต้องพิสูจน์ได้ว่าเขาไม่ใช่ผู้เสียหายถ้าเขาไม่ได้ผู้เสียหายจริงๆเห็นไหม คดีดินศาลฎีกาคำพิพากษาฎีกาที่ยกฟ้องที่ลงโทษอยู่โดยเงื่อนไขเหล่านี้หมดเลยแต่เราก็ไปท่องฎีกา ความเห็นเราไม่ต่างกับความเห็นศาลนะครับศาลไม่ได้เก่งกว่าเรา เพียงแต่เขามีประสบการณ์มากกว่าและเรามองไม่ทันนะครับเอาล่ะถัดมา ใครเป็นพนักงานสอบสวนอ่ะอันนี้ยิ่งดีใหญ่เลยพนักงานสอบสวนผู้มีอำนาจในการสอบสวนและพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ นะครับคนจะสรุปสำนวนถ้าไม่ใช่พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบอัยการเขาสั่งฟ้องไม่ได้มาถือว่ารับสำนวนไว้โดยไม่ชอบ เห็นไหม มันทุก ที่เรียนมาทุกเรื่องมีความสำคัญทั้งสิ้นนะครับไม่ใช่ไม่มีเอาละถัดไปพูดถึงเรื่องอะไรพยานหลักฐานที่มี ที่จะใช้พิสูจน์ความมีผิดหรือบริสุทธิ์เรามีอะไรแค่ไหน นะครับไม่ใช่ไปพูดเรื่อยเปื่อยใครว่าก็หลุด คุณอย่าพูดอย่างนั้นไม่ได้ ขณะที่คุณจะทำคดีมันมีพยานหลักฐานอะไรและหลายเรื่องต้องมีพยานเกิดขึ้นมาทีหลังเห็นไหมครับ การปฏิบัติต่อบุคคลที่เกี่ยวข้อง ของพนักงานสอบสวน อันนี้ผมกำลังพูดถึงการแจ้งข้อกล่าวหา ปฏิบัติต่อผู้ต้องหาถูกไหม ใช่ไหมอ่ะดูตัวอย่างเลยได้ดูตัวอย่างต่อไปนะครับ เงื่อนไขความรับผิดชอบทางกฎหมาย ถ้าเขาทำผิดแล้วเขาต้องรับผิดชอบอะไรเด็กอายุ14ปีเงื่อนไขความรับผิดชอบทางกฎหมายศาลไม่ลงโทษก็ได้ไม่ลงโทษแต่เอาไปอยู่ในสถานพินิจได้เขารับผิดชอบแค่ไหน นะ ในขณะเดียวกันถ้าเราเป็นที่ปรึกษากฎหมายเด็กอายุ13ถูกดำเนินคดี คำถามคุณจะสู้ข้อเท็จจริงทำไม ข้อเท็จจริงกลายเป็นเรื่องรองเลยกลายเป็นเงื่อนไขข้อกฎหมายเด็กอายุ13ไม่ต้องโทษ ผมถึงบอกกันเวลาลูกเกเรไปชกไปต่อยแล้วถูกดำเนินคดีมีวิธีการที่ง่ายกว่านั้นอีก ลูกไปศาลเด็กศาลเยาวชน นะเด็กไปเยาวชนสิ่งแรกที่ต้องทำคือแต่งชุดนักเรียน ประการที่สองเสื้อผ้าถุงเท้าต้องซักด้วยโอโม่ขาวจั๊ว ผมต้องตัดสั้น ทาแป้งแบบปัญญาอ่อนเล็กน้อยถึงปานกลางคือปะเป็นจิ้งจกไป ไปถึงศาลแล้วก็ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ พ่อแม่ก็ต้องเตรียมเยี่ยมรับกับศาลว่าจะปกครองดูแลลูกจะไม่ลูกทำผิดอีกขอให้ศาลกำหนดทันบนเอาไว้คุณจะไปสู้คดีทำไมให้มันเสียเวลา ในเมื่อเงื่อนไขความรับผิดชอบมันไม่จำเป็น แล้วเด็กอายุต่ำกว่า19จบขึ้นไปแล้วเกินกว่า20ไม่มีประวัติอาชญากรหรอกครับ เนี่ยเห็นไหม คิดให้ครบทุกมิติแล้วจะเห็นว่าควรจะทำยังไง ที่ดีที่สุดสำหรับตัวความเราเอาล่ะทีนี้มาดูนะครับอ่ะ ถัดมา พนักงานสอบสวนในปัจจุบันผมบอกเดี๋ยวนี้พนักงานสอบสวนมีเยอะเราก็ต้องดูเขตอำนาจเขาปปชปปงนะครับอัยการสูงสุดเฉพาะคดีนอกราชปปสเรื่องยาเสพติดปปชนะก็ต้องนั่งดูเอาละตรงนี้ข้ามไป เราก็ต้องดูบทบาทเหล่านี้ทีนี้มาดูนี่ คดีเสือดำ ใช่ไหม เขามีที่พักให้พักที่ด่านมหาราชเป็นบ้านพักไม่พักแต่มาพักตรงบ่อน้ำเขาบอกตรงนี้เป็นแหล่งน้ำแหล่งน้ำตรงนี้คืออะไรผมก็พยายามไปศึกษาแหล่งน้ำตรงนี้คือแหล่งน้ำที่สิงสาราสัตว์ทั้งหลายจะมาดื่มกินตอนเย็นเสือดำตัวนี้มากินน้ำที่นี่ทุก5 โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่ง เปรมชัยขึ้นมาเห็นก็ยิงจากในรถออกไป ด้วยปืนลูกซอง จบแล้ว มันวันที่3ไม่ใช่วันที่4นี่ข้อเท็จจริง การสอบสวนไม่ชัด พยานให้การไม่ครบ จุดอ่อนในการดำเนินคดีอาญานะครับแล้วถ้าเราเป็นฝ่ายจำเลยทนายจำเลยผมรับสารภาพ ผมเป็นทนายจำเลยผมรับพนักงานพิทักษ์ป่าเขาก็เก่งตอนที่จะทำอาหารเลี้ยงกันเนี่ยปรากฏว่ามีคนแม่บ้านนะหยิบไก่ป่าขึ้นมา ไอ้เจ้าพนักงานพิทักษ์ป่าขอขามาได้ไหมผมชอบสะสมขาไก่ขาไก่มันจะบอกสปีชีส์ว่านี่ขาไก่ป่า หลังขาว เขาต้องการเป็นพยานหลักฐาน เห็นไหมครับ ถ้าเราเป็นทนายจำเลยเรื่องนี้รับสารภาพเถอะ ชดเชยค่าเสียหายซื้อเสือดำจากต่างประเทศมาชดเชย ดีกว่าไปสู้คดีให้เสียเวลา เห็นไหมมันผิดอยู่แล้วไงมันผิดอยู่แล้วเราจะไปดันทุลังทำไมแต่หาทางแก้ไขสิครับเอาล่ะ หรือคดีนี้อธิบายแล้ว หวย30 ล้าน ปรีชาก็พยายามบอกว่าผมลอตเตอรี่ซื้อวันนั้นแล้วเอาใส่กระเป๋า วันนั้นวันศุกร์ซื้อใส่กระเป๋า แล้วคนที่เห็นคือยายกุ้ง นี่กุ้งไหนอะ กุ้งหน้าบัลลังก์ศาลกาญจนบุรีคุณกำลังดึงคนในศาลมาเป็นพยาน แล้วลอตเตอรี่มันใบยาว กุ้งมันเห็นเลขได้ไงกระเป๋าคุณไม่มีทางใส่ลอตเตอรี่เห็นเลขหรอกครับเพราะมันต้องเสียบลง เนี่ยมันก็ fake news อย่างเงี้ย นะครับแล้วเราต้องสังเกตพฤติกรรม ครูปรีชาเวลาแกพูดยังไงคุณครูคุณครูผิดปกติ นะครับ ไม่มีใครเรียกตัวเองคุณครูหรอกครับ อย่างมากก็ครู ถ้าท่านเป็นทนายคุณไม่แบบพูดก็คุณต้องทำอย่างนี้นะคุณต้องเชื่อคุณทนายไม่มีหรอกครับ คุณต้องเชื่อทนายหรือเชื่อผมหรือเชื่อฉัน เห็นไหมนี่คือพฤติกรรมต้องสังเกตเอาข้ามไปเรื่องนี้แล้วเรื่องนี้ล่ะ เรื่องนี้กว่าจะชนะได้โอ้ย ผมโต้แย้งออกรายการโทรทัศน์หลายรอบณัชชาเนี่ยบัตรประชาชนหายและมีคนเอาไปทำบัตรไปทำสมุด แล้วก็ไปเอาหลอก หาคู่ต่างประเทศที่บ้านตากจังหวัดตาก แล้วเขาออกหมายจับ ตำรวจกองปราบก็เอาหมายจับไปดูไปให้ณชาณชาก็มามอบตัวเสร็จไปที่นู่นส่งไปที่บ้านตากบ้านตากก็เอาฝากขังที่ศาลเลย พวกเฮ้ย ทำไมไม่สอบก่อนว่าน้องเขาทำผิด ไม่สอบที่ธนาคารรูปที่ธนาคารก็มีคนที่ไปขึ้นก็ไม่ใช่ แต่คนที่ไปขึ้นปิดหน้าปิดตาในที่สุดผบ.ตร.แปะมาสอบเอง ที่สุดยืนยันว่าไม่ผิดแล้วก็ปล่อย จะถูกฝากขังอยู่เกือบ4ฝาก นี่คือการสอบสวนที่เฮงซวย ถ้าเราเป็นทนายเราทำไง เราก็ต้องเป็นทนายเราก็ต้องไปดูว่าคนที่เปิดบัตรนะชื่ออะไรใช่เอาบัตรไปแล้วบัตรเราหายยังไงต้องดูหมดครับข้อเท็จจริงมันไม่ครบไงวันนี้การสอบสวนเนี่ยมันไม่มีคุณภาพนะครับที่เขาบอกปฏิรูป คดีแบบนี้ต้องให้ผบ.ตร.มาสอบเอง ใช่ไหมอ่ะคดีนี้ยิ่งน่ากลัวใหญ่คดีไอ้แม็ก นักมวยแชมป์โลก กำลังจะเดินทางไปชกป้องกันแชมป์โลกที่ญี่ปุ่นถูกจับคาดอนเมืองคาสุวรรณภูมิ ถูกจับหาว่ามียาบ้า3 ล้านเม็ดร่วมกับผู้หญิงคนหนึ่งและพวก ที่จังหวัดกระบี่ ปรากฏว่าเหตุที่เขาจับแม็กเพราะว่ารถยนต์ที่ผู้หญิงขับนั้นเป็นชื่อของแม็กทะเบียน แม็กก็พยายามให้การแล้วว่ารถคันนี้ขายไปตั้ง3 เดือนขายกับอู่ ขายกับเต็นท์และเต็นท์ขายต่อผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายคนนั้นคือตัวจริงสามีของผู้หญิงคนที่ถูกจับ ตำรวจสอบยังไงผู้หญิงบอกฮะ ว่าผู้หญิงเนี่ยบอกว่ารถเนี่ยเป็นของสามี อ่ะตำรวจดูเอาสามีไอ้แม็กจับเลย ผมก็บอกเขามาหาตอนจะออกรายการนะไม่ทันแล้ว เขาไปร้องที่อัยการอัยการสั่งไม่ฟ้องไปแล้วล่ะสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็สั่งไม่ฟ้องแต่เป็นวันสุดท้ายท่านอธิบดีภาค 8ก็ไม่กล้าสั่ง เพราะมัน3 ล้านเม็ดแต่สู้คดีในที่สุดหลุด ผมจะบอกว่าชาวบ้านต้องมีทนายและกำลังบอกว่าการว่าความไม่จำเป็นต้องว่าความในศาล เราเป็นทนายเราไปเตรียมให้เขาได้ไหมผมบอกไปถามดิทำไมไม่ ผู้หญิงคนที่ถูกจับถูกสอบสวนในคุกก็บอกเขาไม่รู้จักแม็ก แม็กไม่ใช่เจ้าของรถแต่มันไม่ทันแล้วไง นะครับ ผมบอกเอา บอกตำรวจทำไมไม่ไปดูที่บ้านผู้หญิงคนนี้มีเสื้อผ้าแม็กอยู่ไหมมีเกงในแม็กอยู่ไหมถ้ามันเป็นสามีเขา แต่เวลาสู้เราไม่ได้สู้ทนายที่เขาทำก็ไม่ได้สู้มาหาผมมาตอนนี้ก็ฟ้องแล้ว แล้วเขาบอกไปดูสิถามนี่ ตำรวจเคยไปค้นบ้านผู้หญิงนี่ไม่เคย แล้วรู้ได้ไงเป็นสามีเขาบอก แล้วรถเนี่ยเขาเต็นท์ทำไมไม่เอาคนขายรถในเต็นท์มาเป็นพยาน พยานไม่ครบนี่แหละครับปัญหาของคดี เห็นไหมเอาละ คดีน้องต่อ โจ๊กพลาดที่นครปฐม บอกว่าน้องต่อเสียชีวิตแล้ว แต่ไม่เจอศพน้องต่อ ไม่มีศพ ไม่ได้ที่เราไม่มีศพเนี่ยที่เราแพ้ไปเลยก็คดีสมชายนิลไพจิตร ถูกอุ้ม ตำรวจขับรถตาม จากหน้ารัชดาไปจนถึง โรงแรม แล้วก็ชิงตัว พยายามหาศพหาไม่เจอ ศาลก็เลยยกฟ้อง แต่ถ้ามีชิ้นส่วนศพศาลลงโทษได้เช่นคดีหมอภัสพร มีชิ้นส่วนศพพิสูจน์ดีเอ็นเออยู่ในบ่อเกลอะและมีพยานแวดล้อมเชื่อว่าคุณหมอวิสุทธ์เป็นคนร้าย เห็นไหมครับ ตรงนี้ผมกำลังอธิบายว่าพยานบางครั้งหาใช่จำเป็นต้องเป็นประจักษ์พยานไหม พยานอะไรก็ได้การแบ่งประเภทของพยานเพื่อการรับฟัง แต่วิทยามาตรา 226 พยานหลักฐานอะไรก็ตามที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าจำเลยมีผิดหรือบริสุทธิ์ให้อ้างต่อศาลได้ตามที่กฎหมายกำหนดแต่ต้องเป็นพยานที่ได้มาโดยชอบด้วยกฎหมาย เห็นไหมครับวันนี้เราติดกับดักหมดเอ้ยลุงพลไม่มีประจักษ์พยานจำเป็นเหรอ ถ้ามีประจักษ์พยานถ้าไม่มีประจักษ์พยานยกหมดแล้วข่มขืนแล้วฆ่าไม่มีประจักษ์พยานแล้วครับ แต่มันมีพยานหลักฐานอื่นการตรวจดีเอ็นเอในช่องในของเหลวในช่องคลอดก็ดีอะไรก็ดีลายพิมพ์นิ้วมือเพราะงั้นเลิกคิดเรื่องประจักษ์พยานได้แล้ว แต่ทนายโบราณยังมีอยู่มีอดีตผู้พิพากษาคนหนึ่ง นะครับก็บอกไม่มีประจักษ์พยานคดีลุงพลไม่มีประจักษ์พยานมีอดีตตำรวจชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่งเป็นไม่เอ่ยชื่อท่านนะท่านเคยเป็นจเลแล้วก็มีความเครียดแค้นชิงชังกับตำรวจออกทีวีก็บอกพยานหลักฐานอ่อน ตำรวจมั่ว ก็ชอบพูดอยู่อย่างเงี้ย เพราะเขามีเบื้องหลัง นะครับ เขาไม่ได้มอง ไม่ใช่อธิบายความว่าอย่าคิดว่าคดีต้องมีประจักษ์พยาน พยานอะไรก็ได้ ส่วนการแบ่งประเภทพยานพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์พยานแวดล้อมกรณีพยานประจักษ์พยาน การรับฟังจะรับฟังอย่างไรเห็นไหม เรามองกันผิดมุมไง มองผิดมุมหมดแล้วครับนะโอเค บอกน้องน้องต่อเสียชีวิตแม่มันเอาไปทิ้งที่ไหนไม่หาก็ไม่เจอขุดก็ไม่เจอและจะดำเนินคดีกับแม่มันดำเนินคดีได้ไง โจ๊กบอกดำเนินคดีได้อัยการก็สั่งไม่ฟ้องก็เพราะไม่เจอศพ และมีแต่คำรับ มาทำลูกที่ตกพื้นตายก็มีแต่คำรับไม่มีพยานแวดล้อมประกอบจึงรับฟังเป็น พยานหลักฐานไม่ได้นะครับเอาถัดมาดูอีกคดีหนึ่งนะ อ่ะนี่ เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจไม่มีประจักษ์พยาน มีแต่ตาแบมเห็น ปรากฏว่าจนมุมกับคำพูดของตัวเอง และเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับทำคดีทุกเรื่องต่อจากนี้ไปทำเป็น timing timeline หาไทม์ไลน์ให้จบ อิตานีชัยพลเนี่ยเช้าวันที่11ขับรถไปส่งพระ ไปบอกกับพระว่าน้องหาย ในขณะที่ยังไม่ได้เห็นเลย แล้วบอกว่ารับโทรศัพท์ จาก ยายแตน โทรศัพท์มีเครื่องเดียวจบเลยพันวัวพันหลัก เขาพลาดตรงไหนรู้ไหม ความจริงมีเรื่องเดียวแต่ไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกครั้ง ความจริงก็มีเรื่องเดียวต้องพูดเหมือนกันสิครับที่ไม่เหมือนกันทุกครั้งมันลืมพูดอะไรไป นี่นะ เนี่ยครับ ที่สุดก็ จบข่าว สิบวันแล้วพฤติกรรมของเขาเนี่ยเราอธิบายกันว่าในวันที่11เขาขับรถไปไหนหลังจากน้องแบบเอาน้องไปไว้ข้างบนแล้วเนี่ยเขาเปิดกระจกขับรถตลอด รถเขาติดฟิล์มแต่เขาเปิดกระจกถามว่าทำไม ก็ให้คนในกกอกรู้ว่ากูอยู่ไหน พฤติกรรมของผู้กระทำต้องเอามาสอบผมบอกเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจทุกช็อตต้องมาต่อกันเรียงกันเรียงกันแล้วจะอ่านวันนี้สังคมไม่มีใครสงสัยแล้วครับ ว่าไม่ใช่เขา เห็นไหม